ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผม BOT นะ ก็มาเราอยู่ในซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดอีกแล้วนะ ที่จริงวันนี้ควรจะเป็น War Robot นะ แต่ว่าผมกะจะทำเป็น test server แต่ว่า มันปิดไปแล้วนะ โอเค อาจจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้แทน เดี๋ยวนะบัตรไลน์ละ อันนี้น่าจะเป็น World Survival อันเก่านะ โอเคมา แล้วก็กลับมาอยู่ในโวโวเดิม หลังจาก EP ที่เราสร้างบ้านหลังแรกไป แล้วผมปรับมุมมองเป็นเหมือนเดิมกัน First person โอเค มา EP นี้ผมคิดว่าผมจะทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะ ส่วนเหมืองตรงนี้ผมคิดว่าผมอุดไปดีกว่า เพราะว่าผมมองดูแล้วผมคิดว่าผมขุดหินที่อื่นได้ดีกว่านี้ มาอุดเหมืองตรงนี้ไปเลย แล้วผมจะทำฟาร์มน่าจะเป็นตัวหลักๆก่อนน่าจะเป็นพวกไก่หมูวัวแกะประมาณนั้น แต่ก่อนอื่นผมอยากทำอุปกรณ์หิน ต้นไม้เดี๋ยวเอาไปปลูก โอเคจัดของพลั่วผมใกล้พังแล้ว แล้วก็ โอเคใกล้จะมืดแล้ว นะใกล้จะมืดแล้วแต่เรายังนอนไม่ได้ฮะ น่าจะนอนได้ละ โอเคมา เดี๋ยวเรารอเริ่มทำกันอีกทีหนึ่งก่อน โอเคมาเดี๋ยวผมต้องไปเอาอุปกรณ์หินครบเซตก่อนดีกว่า แล้วผมถึงค่อยมาอะไรอ่ะ ค่อยมาทำฟาร์มสัตว์นะ เดี๋ยวตรงนี้มีไก่ด้วย แต่ต้องการสัตว์อย่างน้อย2ตัวนะ1ชนิด2ตัว เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดหินตรงนี้ก่อน เอาให้มันพอกับการทำอุปกรณ์หินครบเซตนะ หิน2ก้อนสำหรับดาบ3ก้อนสำหรับ pickaxe 1ก้อนสำหรับพลั่ว แล้วก็3ก้อนสำหรับดาบ โอเคเพียงพอละ เดี๋ยวเรากลับไปคราฟที่บ้านนะ แล้วเราจะไปขุดเหล็ก ไม่แน่ใจแถวนี้มีเหล็กไหมนะ ถ้าไม่มีเหล็กก็ ทำฟาร์มสัตว์ไปก่อน ผมจำได้นะเหมือนแถวนี้มีถ้ำ อ๋อตอนนึงมีต้นไม้ ค่อยมาตัดทีหลัง มาเอาไม้มา นี่แล้วก็คราฟสติ๊ก 1 2 3ประมาณนี้ pickaxe รั่ว โอเคได้แล้วแล้วเราก็จะเก็บอุปกรณ์ไม้ลงไปในนี้เลย ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะไปหาเหล็กก่อน มาเริ่มทำการ หาเหล็ก
จำได้ว่ามีเหล็กแถวๆนี้อยู่ ต้องมาทางนี้แหละ ที่ตรงนี้อาจจะมีถ้ำเนี่ย เนี่ยเจอ
เป็นทางก่อนสำหรับขึ้นลง เอาดินมาด้วยจะต่อทางลงไป เอ๊ะ มันนะมันจะต่อทางไม่ได้หรอ เอ๊ะ มัน ระยะมันสั้นจังเลย เอาผมขุดก่อน ประมาณนี้ ให้มันขึ้นลงได้ ไอ้ห่า skeleton โอ้ โทษครับพี่ผมไม่อยู่แล้ว คือผมอยากเข้าไปมันมีแต่ฐานฮะ นี่คือเกาะบันไลแล้ว เข้ามาเลย โอ้ผมโอ้ยผมไม่ถนัด UI โอ้โห โอ้ไม่อยู่แล้ว ใจะเย็น โอ้ ผมเกลียด UI นี้ โอเค ผมต้องวอร์มฝีมือในการใช้ UI นี้ก่อน เอาเป็นว่าผมไปตัดไม้ก่อนเถอะ
สรุปการสอบหาเหล็กของเราก็ไม่สำเร็จนะตอนนี้มีถ่านขุดก่อนมีทองแดง ทองแดงผมก็ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ คือจะมีถ่านในคราฟท็อตแล้วล่ะผมไม่มีชุดเกราะ อย่างน้อยในเก่งก็ผมก็มีโล่ไว้ต่อกรกับ skeleton แล้วและถ้านั้นผมเห็นว่ามี Enderman น่าจะจัดการยากอยู่ คือตอนนี้ผมไม่ค่อยมีอาหารอะไรมาก ขุดเหล็กขุดถ่านขุดหินทำนี้ไปก่อน มีก้อนถั่วด้วยเอาไว้ทำธนูได้ งั้นตอนนี้ผมตัดไม้ไปก่อนดีกว่า หรือไม่ก็กลับไปอะไร กลับไปหาเหล็กนะแต่ว่าตอนนี้ไม่พร้อมกับการหาเหล็กมาก ว่ายน้ำไปมีลำธารด้วย ผมคิดว่าหลอดอาหารลดเร็วมากเลยนะ เอาละขึ้นไปเลย ผมยังไม่มั่นใจผมต้องใช้ไม้เยอะแค่ไหนก็ไปดูศูนย์ค้ารั้วก่อน เดี๋ยวผมขอตัดไปก่อน เดี๋ยว ข้ามมา ขึ้นป่านี่เลยกัน ไม่เคยไม่เยอะขนาดนั้น เอาเป็นที่พึ่งหน่อยในการตัดไม้ เอาไปตัดน่าจะพออยู่แหละ ไปปุ๊บ โอเค ก็ข้างบนนี่สูงมากนะ อยากรู้อยู่ข้างบนมีอะไรถ้าเจอหมู่บ้านนี่คือบูมเลย คือแบบสุดยอดเลยถ้าเจอหมู่บ้านเนี่ยเพราะว่าเป็นภูเขาสูงนะ มีโอกาสจะเจอหมู่บ้านนะไม่รู้อะ ลองวิ่งไปก่อน มีถ้ำนะ
ข้างบนภูเขาผมคิดว่ามันต้องมีแร่บ้างแหละ ลองเฮ้ยผมเห็นเหล็กแล้ว ผมเห็นจากไกลๆอ่ะ จังหวะนี้เราเจอเหล็กแล้ว เจอทั้งเหล็กเจอทั้งถ่าน ผมว่าแล้วบนภูเขาต้องมี ผมว่าผมจะไม่ติด จมหิมะแล้วกัน ไม่มีรองเท้าหนัง โอ้ย ตอนนี้คือตัวละครผมมันหิวอ่ะ มาผมรีบเอาเหล็กกลับบ้านดีกว่า จะได้มีอุปกรณ์เหล็กใช้ 2 3 4 4ก้อน 5ก้อน 6ก้อน ขาดอีก3เอ้ยขอเหล็กเพิ่มหน่อย มันจะมีแค่นี้เหรอ เอ้ยไม่เอานะ เหมือนจะมีแค่นี้จริงๆนะ โอ้ที่เหลือมันเป็นถ่านอะ เป็นไรละ ตัวละครของมันหิว เอาเป็นว่าผมเอาเหล็กเท่านี้กลับบ้านก่อนละกัน ตอนนี้บรรลัยละหิว ไม่ดีละ ไอ้ยาไม่น่าเลย ออกมาไกล กระโดดไปเรื่อยๆ เจอแกะอีก3ตัว มาพอดีเลยผมไม่ค่อยมีอาหาร บรรลัยแล้วจะมืดแล้ว เอาไว้ทำพรมด้วยจะได้แบบทำฟาร์มง่ายๆ ตัวนึงอยู่ไหน เฮ้ยอีกตัวนึงอุ้ยหัวใจผมเหลือแค่3ดวง ผมไม่น่ารอดอ่ะโดน monster แน่ ไปรีบกลับรีบกลับ เดินไป
ไม่นะ โอ้ my god จังหวะนี้วิ่ง มันวิ่งเร็วสุดแล้วแค่นี้บ้านเราอยู่ไกลเลย ไม่นะไม่มันอย่าเพิ่งเกิดกันนะถ้าผมเจอ creeper ไม่รอดแน่นอน ไม่โอ้หัวใจดวงสุดท้าย อะผมโดน monster ตีตายแน่ เนี่ยไม่ทันเรื่องชีวิตสอนให้รู้ว่าอย่ามาไกล โอ้ยแมงกุจิ แมงกุจิมาแล้วแมงกุจิมาแล้ว มันว่ายน้ำได้แค่ช้าๆ อะ โอ้ยกลับบ้านไม่ได้ทีนี้ กลับไปกลับไปกลับไปโอ้ซอมบี้วิลเลจเออมันก็ดูเป็นเรื่องดีอยู่อาจจะมีหมู่บ้านแถวนี้แต่ว่า ตอนนี้ถือเป็นเรื่องร้ายที่เจอ เหลือหัวใจดวงเดียวไม่ อย่าทำกับฉันแบบนี้ ไม่ใช่มันพังประตูบ้านเข้ามาหาผมอะ creeper มาเว้ยอะไรละ แน่บ้านผมนั่น อ่ะ อันนี้เดียวนิดเดียวนิดเดียว ตัวไหนตามมาไหมไม่มีนะ โอ้ ซอมบี้มันเห็นแล้วแต่ creeper มันยังไม่เห็นแมงมุมก็มา หลีกเลี่ยงสายตาเข้ามายังไงทีนี้โอ้ my god ไม่ skeleton มาไอ้บ้าเอ้ย กระโดดกระโดดไปกระโดดไปอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว ไม่ มันมี creeper อยู่หน้าบ้าน อยู่หลังบ้านตรงนั้น ตรงนั้นมี creeper โอ้ อย่าทำแบบนี้ นี่บ้านฉัน โอ้โห ตัวอะไร ไม่ ไม่ อย่า จบเหตุ ฉันจะแก้ปัญหาด้วยการนอน จบเหตุแล้วทีนี้ มันมีไอ้นั่นน่ะ creeper นั่นนอนได้ละ โอ้โห15 นาทีแรก ไม่ได้อะไรเลย มาเก็บของเก็บของ โอเคเราได้โอ้โอ้โอ้ยโอ้ ไม่ยอม เก็บไม้มาก่อน โอเค ของครบอยู่มั้ง ไอเนื้อซอมบี้ทิ้งไปเมล็ดซีดยังไม่ต้อง โอ้ my god creeper มา จังหวะนี้ผมจะสร้างบ่อน้ำข้างๆบ้าน ระเบิดดิ shit ไม่ใช่ระเบิดแบบนี้ <laughs> คือมันเราสามารถวางบล็อกกันมันไว้ได้นะแต่ผมไม่คิดว่ามันจะทำแบบนี้ โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวนะผมดูจุดคราฟรั้วก่อนแล้วกัน มันต้องใช้ไม้อ่ะโอเคมันต้องใช้ไม้สติ๊ก มาเอาไม้แปรรูปมาให้หมด ตัดมาเยอะพอสมควรเลยเมื่อกี้ผมเพิ่งรู้สึกตัวผมเผลอหลุดคำหยาบไปกี่คำอะผมไม่รู้ตัว แต่ไม่เป็นไรหรอก คงไม่ได้เยอะขนาดนั้น มากับสัตว์สี่ชนิดไก่หมู แกะกับวัวโอเคจะได้มีชุดเกราะหนังใส่ ก็เผาเหล็กหน่อย แล้วก็เอาถ่านมาส่วนหนึ่ง เอาไปคราฟท็อต ไว้สำหรับลงเหมือง โอเคแล้วก็คราฟรั้วต่อ เอามาให้หมดเลย มาประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวผมดูแล้วพื้นที่มันไม่ค่อยเยอะนะ จังหวะนี้เราก็ต้องไปขุดดินมาหาสร้างแล้วกันโอเคเริ่ม
อ่า โอ้ยโอ้ trident มันมี trident สวัสดี ไม่ต้องตามมาหรอกไม่ต้องตามมาหรอก สวัสดีขอ trident หน่อยได้ไหม โอ้ย ผมก็นึกว่าผมจะรอด กระเด็นเลย มาเอาขนแกะมาคืนที่จริงน่าจะเอาขนแกะไปเก็บที่บ้านนะ แต่ตอนนี้ไอตัวกันมันหายไปไหนแล้ว โอ้อะไรเนี่ยมาเก็บบล็อกดินมาจำเป็นต้องใช้ ตัวการหายตัวเรียบร้อย มาขุดดินต่อ ไม่ได้ไม้สติ๊กผม ขุดเลยจังหวะนี้ โอ้ยเอาย้ายของนั่นผมจะอัดคลิปไม่ได้กินน้ำมาผมก็พากเสียง มีดอกไม้อยู่ด้วย โอเค เดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน ที่จริงตอนนี้ดอกไม้ไม่ค่อยจำเป็นนะก็เก็บไป ฮะผมพังแล้วเหรอ ขุดมือเปล่า โอเค นั่นไงดาวตอนนั้นใช่ตัวเดิมไหมไม่ใช่ฮะไม่ได้ถือ trident โอเค ต่อไปโอ้โหขุดมือเปล่า
โอเคไปต่อ มาเรากลับมาแล้ว ทำการเคลียร์พื้นที่ ผมเริ่มจากกรงแรกก่อนแล้วกันตรงนี้1 2 3 2 3 4 5ผมจะทำเป็น5 คูณ 5แล้วกัน 2 3 4 5แล้วผมหาวิธีคราฟพรมก่อน ลงไปเลย บรรลัยละทีนี้ โอเคมากระโดดขึ้นได้แล้ว แล้วจะล่อตัวไหนมาล่ะ ผม เดี๋ยวคือตอนนี้ผมยังล่อวัวเข้ามาไม่ได้อยู่ ต้องหาเมล็ดข้าว นี่เอาทิ้งก่อน โอเคเราถมพื้นที่ก่อนแล้วกัน 2 3 4 5ถ้างั้นผมคิดว่าผมเอาตัวที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์มากอย่างหมูออกก่อนแล้วกัน คือไม่ต้องทำฟาร์มหมู 1 2 3 4 5โอเค เรียบร้อย แล้วผมต้องถมหน้าดินข้างหน้ากรงด้วย ขวานผมไปไหนแล้วเนี่ย มาโอเค แล้วก็ นี่เลย ทำให้มันเรียบเนียน เดี๋ยวผมเข้าไปเคลียร์ของในบ้านก่อน ใกล้ค่ำแล้ว โอเคเหมือนผมจะมีเมล็ดซีดอยู่พอดี เอาไปล่อไก่ หรือไม่ก็ปลูกพืช ต้องคิด ต้องมาต้องคิดอยู่นะว่าจะไปล่อไก่หรือจะไปปลูกดี เอาไปปักท็อตก่อนแล้วกันให้รอบบ้านมันสว่าง มอนจะได้ไม่เกิด ให้มันสว่างเลย โอ้โห เอาอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห อีกแล้วเหรอ วาง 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 โอเค ประมาณนี้แหละ รอบๆบ้านให้มันสว่าง มอนไม่ต้องเกิด วันนั้น creeper เกิดหลังบ้าน แล้วเราก็ค่อยไปหาวิธีล่อสัตว์เข้ามา คือแกะกับวัวมันชอบกินอย่างเดียวกันใช่ไหม คือข้าว ส่วนหมูชอบกินแครอท โอเค เดี๋ยวผม โอ้ นั่นไง creeper เดี๋ยวผมเอาตรงนี้มาทำฟาร์มดีกว่า ก่อนอื่นหาพลั่วก่อนแล้วกัน ไม้ stick แล้วก็นี่ โอเค งั้นเราก็หาเมล็ดกันเลย โอ้ เออ ไม่ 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 เข้ามาเลย ระเบิดเป็นบ่ออีกแน่นอน เปงเรียบร้อย เอาดินมา ได้ดินฟรีแล้ว ได้กับหลุมหน้าบ้านแล้วนะ แค่ผมจะเคลียร์ประมาณ ไม่ค่อยดอกเมล็ด โอ้
อืม จะกิน เอาได้แล้วดูดิโอ้ดินเพียบ แล้วเดี๋ยวเราต้องไปอะไรอ่ะครับต่อ หมู ที่จริงผมอยากให้มันอยู่กองเดียวกันปนกันด้วยซ้ำ เรียบร้อยนะพัง แล้วก็พลั่วจอบ ขุดเลย ต่อไป ไอ้โจชอบคิดเป็นค่อนข้างอยาก 30 นาทีแล้ว แล้วผมคิดว่า EP ต้องแบ่งเป็นสอง part อะผมดูแล้วมันเป็นไปได้ยากที่จะทันอะถ้างั้นคลิปนี้มันอาจจะยาวเป็นชั่วโมงเลย เปลืองรั้วนะเอาดินมาใช้เป็นประโยชน์ แต่ผมหวังว่าจะไม่มีแมงมุมกระโดดขึ้นมา แค่นั้นแหละแล้วผมต้องตักน้ำด้วยนะต้องหาอะไร
เอาเป็นว่าผมวางกำแพงชั้นนี้เสร็จแล้วก็โอเคใช่ไหมประมาณนี้ก่อน EP นี้ ยาวนะจริง ยาวพอกับ EP ที่แล้วเลย แต่ต้องเจอเอาหน้าการตัดต่อเข้าไป ให้มันสั้นขึ้น โอเคสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอจบแค่นี้ไปก่อน มันต้องแยกเป็น2 part นะสำหรับ EP 2 เพราะว่า เราทำไม่เสร็จนะ โอเค ต้องแยกไปทำเป็น part 2เป็น EP 3 ไปอีก สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ